ตอนที่สี่ ชาวพุทธควรสักการะบูชากราบไหว้บวงสรวงผีสางเทวดาหรือไม่ เล่มที่ห้าสิบห้าหน้าสองร้อยเจ็ดสิบสองถึงสองร้อยเจ็ดสิบสามพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดกเล่มสามภาคหนึ่งอายาจิตภัตตชาดก ได้ยินว่าในกาลนั้นมนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะไปค้าขายได้ฆ่าสัตว์ทำพลีกรรมแก่เทวดาทั้งหลาย อ้อนวอนว่าข้าพเจ้าทั้งหลายถึงความสำเร็จประโยชน์โดยไม่ขัดข้องมาแล้ว จักกระทำพลีกรรมแก่ท่านทั้งหลายอีก ดังนี้แล้วจึงพากันไป ในกาลนั้นพวกมนุษย์ได้ถึงความสำเร็จประโยชน์โดยไม่มีอันตรายมาแล้ว สำคัญว่า ผลนี้เกิดด้วยอานุภาพของเทวดา จึงฆ่าสัตว์เป็นอันมาก เพื่อกระทำพลีกรรม เพื่อปลดเปลื้องการอ้อนวอน ภิกษุทั้งหลาย เห็นดังนั้นจึงทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ประโยชน์ในการอ้อนวอนนี้มีอยู่หรือพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล มีกุดุมพีคนหนึ่ง ในบ้านแห่งหนึ่งในแคว้นกาสี ปฏิญญาการพลีกรรมแก่เทวดา ผู้สิงอยู่ที่ต้นไทรซึ่งตั้งอยู่ใกล้ประตูบ้าน แล้วกลับมาโดยไม่มีอันตราย จึงฆ่าสัตว์เป็นอันมาก แล้วไปยังโคนต้นไทรด้วยตั้งใจว่าจักเปลื้องการอ้อนวอน รุกขเทวดายืนอยู่ที่ข้าคบของต้นไม้ กล่าวคาถานี้ว่า ถ้าท่านปรารถนาจะเปลื้องตนให้พ้น ท่านละโลกนี้ไปแล้วก็จะพ้นได้ ก็ท่านเปลื้องตนอยู่อย่างนี้ กลับจะติดหนักเข้า เพราะนักปราชญ์หาได้เปลื้องตนด้วยอาการอย่างนี้ไม่ การเปลื้องตนอย่างนี้เป็นเครื่องติดของคนพาล บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสเจมุนเจเปจมุนเจ ความว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญ ถ้าท่านจะเปลื้องตนคือท่านปรารถนาจะเปลื้องตน ท่านละโลกนี้ไปแล้วก็จะพ้นได้ คือจงพ้นโดยประการที่ติดพันโลกหน้า บทว่ามุจจมาโนหิพัชสิ ความว่า ก็ท่านเมื่อปลดเปลื้องโดยประการที่ปรารถนาเพื่อฆ่าสัตว์ปลดเปลื้อง ชื่อว่ายังติดพันด้วยกรรมอันลามก เพราะเหตุไร เพราะนักปราชญ์ทั้งหลาย หาได้เปลื้องตนด้วยอาการอย่างนี้ไม่ อธิบายว่าก็บุรุษ ผู้เป็นบัณฑิตเหล่านั้น ย่อมไม่ปลดเปลื้องตนด้วยคำมั่นสัญญาอย่างนี้ เพราะเหตุไร เพราะการเปลื้องตนเห็นปานนี้เป็นเหตุติดพันของคนพาล คือธรรมดาการเปลื้องตนเพราะกระทำปาณาติบาตนี้ย่อมเป็นเหตุติดหนักของคนพาล รุกขเทวดาแสดงธรรมด้วยประการดังกล่าวนี้ ตั้งแต่นั้น มนุษย์ทั้งหลายงดเว้นจากกรรมคือปาณาติบาต เห็นปานนั้นพากันประพฤติธรรมยังเทพนครให้เต็มแล้ว พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาสืบต่ออนุสนธิแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า สมัยนั้นเราได้เป็นรุกขเทวดาแล
คือถ้าคนทั้งหลายไปอ้อนวอนนะคนทั้งหลายเนี่ย ไปอ้อนวอนขอให้เทวดาช่วยขอให้ผีให้เทพให้พรหมให้ใครต่อใครช่วยนี่แหละ แล้วนำเครื่องพลีกรรมไปจะฆ่าสัตว์ก็ตามจะไม่ฆ่าสัตว์ก็ตาม เอาไปบูชาเขาอย่างนั้นมันไม่ใช่การเปลื้องตนที่ถูกมันไม่ใช่การทำพลีกรรมที่ถูก มันเป็นเครื่องพลีกรรมแบบของคนพาลคนชั่วคนเลอะเทอะคนไม่รู้เรื่องเท่านั้นไปทำการแบบนี้เทวดาเขาตำหนิ มันเลยมีเรื่องเทวดาตำหนิคนมา แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง พวกชาวบ้านเขาบูชามหาพรหมน่ะ มหาพรหมเลยลงมาหาเขาน่ะ ว่าการนำอาหารมาบูชาเราอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เอาถวายให้พระคุณเจ้าโน่น จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกเจ้าส่วนเราไม่บริโภคอาหาร ว่างั้น พรหมเราบริโภคฌานอยู่ด้วยฌานดำรงฌานพอใจในฌานยินดีในฌานยินดีในการเพ่งฌานอยู่กับการเพ่งไม่ได้อยู่กับอาหารการเคี้ยวการกินด้วยประการใดๆทั้งนั้น
แต่ถ้าไม่มีศาสนาเออจะกราบไหว้สักการะเขาเอาเป็นที่พึ่งก็ทำซะแต่นี่มีศาสนามีพระพุทธเจ้าควรจะพึ่งพระพุทธเจ้าแบ่งกุศลหาเขานั่นใช่ไหมเขาจะได้ดีใจว่างั้นใช่ไหมตามหลักฐานในพระตำรานี่ มีมาอย่างนั้น แต่เดี๋ยวนี้พากันไหว้จัดไหว้จัดบวงสรวงอุ๊ย เกะกะรำคาญ ไม่เข้ากับศาสนาแล้วบอกว่าศาสนาพาทำมาอย่างนี้บางพระบางองค์บอกว่าพุทธกับพราหมณ์เข้ากันได้ และบอกว่าพุทธกับพราหมณ์แยกกันไม่ได้แต่ในพระตำราเนี่ยพุทธกับพราหมณ์เป็นยังไง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยคนละส่วนเลย ไปกันไม่ได้เลย แม้แต่โยมผู้เคยถือพราหมณ์อย่างเช่นพระเจ้าพิมพิสารใช่ไหมล่ะ พราหมณ์ก็อยู่ส่วนพราหมณ์ไปซะไม่ได้ว่าอะไร แต่ข้าพเจ้าถือพุทธ ถ้าจะเลี้ยงอาหารให้เปลืองเงินเปลืองทองข้าพเจ้าก็จะเลี้ยงพระสาวกของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลายเลี้ยงพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ทั้งหลายว่างั้นใช่ไหม ไม่ยุ่งไอ้พวกนั้น ก็มีมาอย่างนั้นเรื่อง มีมาอยู่นะไม่ใช่ไม่มี พระก็อ่านอยู่นะแต่พระสมัยนี้บอกว่าพราหมณ์กับพุทธแยกกันไม่ได้ให้เอามาหากัน มันก็เลยทำให้ศาสนานี่ปนปี้ไป คนเลยเข้าใจผิดศาสนาเดี๋ยวนี้ ถือว่าการผูกข้อต่อแขนไหว้อะไรต่ออะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าว่าแต่ไหว้ใครอื่นเลยนะไปไหว้ไปกราบพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าเป็นผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ผิดอีกแล้วเข้าใจ ซวยเลยพวกไปไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างเช่นมาหาเรามากราบเราโอ้ยท่านวิเศษซวยเลยพวกนั้นไปตายไหนก็ไปเราว่างั้นเลยนะ ถ้ามากราบในฐานะว่าเราวิเศษ ต้องกราบหมายใจศึกษาเล่าเรียนแล้วไล่ให้เรียนอะไรไปเรียนอันนั้นทีนี้มีสื่อสารไว้ให้เรียบร้อยให้เรียน เรียนตามนั้นแล้วก็จะหาทางปลอดภัยได้ง่ายขึ้น